อีกประเด็นหนึ่งก็คือรัฐบาลก่อนหน้านี้จัดงาน 6 วัน 63 ล้านความคิด
ค่ะ
รับโทรศัพท์
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้เขาเริ่มกิจกรรม 7 วัน 7 ความเจ็บปวด ซึ่งทำให้นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ แสดงความรู้สึกว่าในฐานะพรรคการเมืองเนี่ยไม่ควรจะไปบิดเบือนข้อเท็จจริง
อืม
ควรจะมาเป็นหลักมาต่อสู้กันในสภา แต่บรรยากาศอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาใส่ชุดดำมากันหมดเลยนะฮะ
คือมองเผินๆเนี่ยนึกว่าจะเป็นอีกงานอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยนะคะเพราะว่ามีการจุดธูปมันด้วยเป็นธูปแบบดอกเดียวเนี่ยนะคะ
ใช่ฮะ นี่แต่งชุดดำแล้วก็มาจุดธูปดอกหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ ก็ลักษณะก็คือว่าเป็นงานเหมือนงานไว้ทุกครั้งสำคัญ
7 วัน 7 ความเจ็บปวดของประชาชน จะจัดกันเนี่ยอย่างแบบมีรูปรสกลิ่นเสียงเห็นเขาบอกว่าแบบนั้นเนี่ยนะคะ
ใช่ฮะ ทางเข้านิทรรศการเนี่ยมีภาพขนาดใหญ่เป็นรูปโลงศพสีแดงอยู่บนโต๊ะ
เนี่ยค่ะ
มีกระถางธูปไว้ให้ผู้ร่วมงานจุดธูปไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิต
ค่ะ
บรรยากาศตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นสองของพรรคเพื่อไทยแสดงออก เป็นการไว้ทุกข์ให้เหตุสลายการชุมนุม ชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นแนวคิดเรื่องเกี่ยวกับกรณีการตรวจสอบทุจริตเนี่ยนะฮะ ขณะที่อีกด้านหนึ่งเนี่ย ชั้นสองก็เป็นแนวคิดกล่องขาว แสดงถึงชีวิตอันบริสุทธิ์ของมนุษย์ที่เห็นเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์การชุมนุม
ค่ะ
และตรงนี้แหละฮะ ลักษณะก็คือขอคืนพื้นที่ขอคืนสิทธิและชีวิตประชาชน จำลองเหตุการณ์ชุมนุมราชประสงค์ โอ้โหแล้วก็หลายอย่างฮะมีรูปแต่งเป็นทหารพร้อมเอฟเฟกต์เป็นเสียง sniper ไประยะ
ค่ะ
มีกลิ่นควันไฟมีกลุ่มกำมะถัน กลิ่นดินประกอบ นะฮะมีจุดของความตายที่วัดประทุมวนาราม นะฮะแล้วก็คือลักษณะก็คือพอเข้าไปเนี่ยจะมีกลิ่น
อืม
แล้วมีเสียงระเบิดตู้มเป็นระยะแล้วก็มีเสียงยิง sniper เป็นระยะระยะ
ค่ะ
นะฮะ นี่แหละที่ทำให้นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ลองไปฟังดูครับเชิญฮะ
ค่ะ
ก็คือไม่ควรจะมีการไปบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับ เพื่อหวังผลในการสร้างความ แตกแยกหรือ สร้างปัญหาทางการเมืองขึ้นนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายเรื่องเนี่ยผมก็เห็นตอนนี้พยายามที่จะโยงให้มันเกิดความแตกแยกเกิดเรื่องของการเมืองเข้าไปนะครับ ผมอยากให้พรรคการเมืองเนี่ยทำงานด้วยความรับผิดชอบ นะครับ ในภาวะซึ่ง บ้านเมืองต้องการที่จะเห็นการแก้ไขปัญหาบนพื้นฐานของความเป็นจริง และก็ความร่วมมือกัน บางองค์กรบาง กลุ่มเคลื่อนไหวเนี่ยเขาอาจจะมีประเด็นของเขาซึ่งก็ทำได้ แต่ว่าพรรคการเมืองที่รับผิดชอบ แล้วก็มีโอกาสในการที่จะ แสดงความคิดเห็นต่างๆในสภาอยู่แล้วเนี่ยน่าจะต้องทบทวนบทบาทเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่ามีเจตนานะฮะถ้าหากว่ามีเจตนาที่จะไปทำอย่างนั้น